แตงโมก็ผมอยากให้คุณไอซ์ไปให้การ แสดงความบริสุทธิ์ใจก็ไปให้การหน่อย เนาะแล้วเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวคนที่อยู่เบื้องหลังปอตัวใหญ่เลย
อืม
นะที่เป็นคนวางแผนให้ปอทุกขั้นตอนเลยเนาะ
เห็นมีตัวละครใหม่ที่ชื่อวิทิตเหรอคะ
วิทิตนี่ก็เป็น
เออคือใคร
รองผู้การ รองผู้การของภาคหนึ่ง คนนี้โทรหาโทรหาแซนทั้งคืน ไม่รู้ว่ามีความสนิทสนมอะไรกับแซน ผมก็ไม่รู้นะว่ายังไงนะก็เขาออกหมายเรียกแล้วคุณก็ไปพบแล้วกันคุณไปชี้แจงว่าทำไมคุณโทรหาแซนทั้งคืน
อืมคือตัวละครใหม่เริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆเรามีข้อมูลอยู่นานแล้วหรือเพิ่งจะได้
มีมาสามปีเรามีแล้วแต่เราไม่มีอำนาจ
อ๋อ
เราไม่มีอำนาจที่จะไปเปิดไม่มีอำนาจที่จะทำอะไร ไม่มีอำนาจที่จะเรียกเขามาสอบสวนแต่วันนี้ดีเอสไอเขารับเป็น รับเป็นคดีสืบสวนแล้วก็ปล่อยหน้าที่เขา
อืม
แต่ว่า วันที่สามเนาะ
ค่ะ
ฝากแซนหน่อยตาเหลือก อย่าลืมไปศาลพระประแดงนะ นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่สาม วันจันทร์นะเก้าโมงที่ศาลพระประแดง
อ๋อ
ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณารับปากผมแล้วว่าจะไม่เลื่อนนะ ผมมีพยานคืออาจารย์ปานเทพกับคุณหมอธวัชชัยที่ศาลพระประแดงนะวันจันทร์
อืม
เก้าโมงเช้า
ชนกับพี่เบิร์ตที่จะต้องไปให้ปากคำกับดีเอสไอเลย
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละนะอย่าเลื่อนนะแซนเพราะว่าคุณปากดีคุณบอกผมเป็นสุนัขคุณบอกผมประพฤติชั่ว
อ๋อ
เราไปเจอกันที่ศาลพระประแดงหน่อยวันที่สาม ทนายตุ๋ยอย่าลืมนะน้องรักพาแซนไปไปไปก็ได้หรือไม่เอาแซนไปก็ได้แต่วันนั้น นัดไต่สวนวันที่สามเก้าโมง
อืมคือเขาเลื่อนมาหลายรอบแล้วเหรอ
ไม่ไม่ครั้งแรกครั้งแรก
เอาครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครั้งแรก
และคิดว่าเขาจะมาไหม
ไม่รู้แต่ว่าเราก็เรียนอาจารย์ปานเทพไปคุณหมอธวัชชัยไป
เอาอาจารย์ปานเทพกับคุณหมอธวัชชัยไปด้วยเหรอคะ
เป็นพยาน คดีคดีฟ้องแซน
เอ๊ะอันนี้ฟ้องใน เอ่อเหตุการณ์ไหนคะ
เหตุการณ์ที่ศาลอาญายกฟ้อง หลังจากศาลอาญายกฟ้องเรื่องคดีแตงโม
ค่ะ
แซนเขาเลย ลงในอินสตาแกรมว่าผมเป็นหมา แล้วก็หาว่าประพฤติชั่วเขาคิดว่าผมแค่ไม่ทันผมแค่ทัน
อ๋อ
นะ
แล้วซึ่งคราวเนี้ยก็ยังเป็นทนายตุ๋ยคนเดิมที่เป็นทนายให้กับคุณแซน
ถูกต้องใช่ ก็อยากวัดฝีมือกัน นะแต่ที่นี่ผมมีพยานอาจารย์ปานเทพกับคุณหมอธวัชชัยเป็นพยาน เนาะ
พี่อ่านนิดนึงเรื่องของคุณไอซ์เนี่ยค่ะเขาเขามีความเป็นมาอะไรยังไงอะคะ
ผมไม่รู้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาสนิทแตงโมเอาแล้วทำไมเขาสนิทปอด้วยก็ไปชี้แจงกันแล้วกัน
คือเขามีข้อมูลว่าโทรหาคุณปออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วทางการที่เราสืบสวนสอบสวนนะเขาสนิทกับแวดวงไฮโซแก๊งนี้อยู่แล้วหรือเปล่าพี่ไอเขาก็อยู่กับแก๊งไฮโซมา
เขาก็ผมก็ไม่รู้เนาะอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เขาต้องไปชี้แจงเพราะว่าเขาไปร้องไห้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่พี่เอจัด
ค่ะ
ผมก็อยากให้เขาไปร้องไห้ที่ดีเอสไอหน่อยว่าทำไมเขาโทรหาปอ เขาต้องตอบคำถามไม่ได้ครับอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมเป็นหน้าที่เขาต้องไปดีแคร์
อืมแสดงว่าตอนนี้คือที่เราตรวจสอบโทรศัพท์ของคนบนเรือทั้งหมดใครโทรหาเนี่ยเรียกสอบหมดเลยไหมคะ
ใช่ครับถูกต้อง มันจะไม่ใช่มีแค่นี้หรอกมันจะมีเป็นล็อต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 หลายล็อตซึ่งผมบอกแล้วว่าเดือนเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่ไฮไลท์ทั้งหมด
แล้ว
ตำรวจกี่นายนักการเมืองกี่นายนะครับคนไหนโทรหา โดนหมดครับ
อืมเห็นมีพูดถึงชื่อคุณหมูที่เป็นเลขาของท่านธรรมนัสด้วยใช่ไหมคะแต่ท่านธรรมนัสไม่เกี่ยว
ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หมูเนี่ย <laughs> เขาเป็นพยานสำคัญ ที่จะบอกได้ว่าใครผู้อยู่เบื้องหลัง
เอ้าทำไมถึงรู้เขาเขาถึงรู้ได้อะ
อ๋อ หมูโทรหาปอบ่อยมาก
แล้วจริงๆปออาจ
หมูอาจจะโทรไปซื้อรถก็ได้จะรู้ได้ไงอาจจะโทรไปซื้อรถตอนตีหนึ่งตีสองก็ได้ใครจะรู้
อืมแต่ว่าจริงๆการที่คุณหมูโทรหาคุณปอหมายความว่าคุณปอจะเล่าทุกอย่างให้คุณหมูฟังเหรอเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้หมดแหละเพราะว่าหมูเขารู้จักกับปอมานานเพราะหมูเขาบอกแล้วไงว่าเขาไปซื้อรถกับปอ เขาไปเอารถไปซ่อมกับปอ แต่คุณหมูเนี่ยจะซื้อรถซ่อมรถเนี่ยต้องระวังนะให้การอย่างเงี้ยระวังจะถูกนอกนะว่า ไปให้น้องชายปอเนี่ยจะมาเช่ารถที่กระทรวงเกษตรนะ น้องชายปอไปเนี่ยนะอยู่อยู่พรรคไทยสร้างไทย นะเราก็รู้นะว่าเป็นเจ้าของกิจการไม่กิจการท่านหมูต้องคิดดีๆนะจะตอบดีไออ่ะนะแล้วไปติดต่อซื้อรถเช่ารถกันตีสองตีสามอะไรเนี่ยหรือตีหนึ่งตีสองเนี่ยต้องระมัดระวังนะ
สมมุติ สมมุติปอเล่าทุกอย่างให้คุณหมูฟังคุณหมูสามารถช่วยเหลือคุณปอได้ไหมสำหรับคดีเนี้ย
ทนายคนที่บงการเนี่ย เป็นทนายของรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ไม่ใช่ท่านธรรมนัสพรหมเผ่า
มีทนายอีกเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นเด็กของรัฐมนตรีที่มาส่งมาช่วย คนบนเรือด้วย
อืม
แล้วเป็นคนวางแผนให้ด้วยว่าต้องทำยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด บอกแล้วไงเดี๋ยวมีตัวละครมาเรื่อยๆ
นอกเหนือจากทนายตุ๋ยยังมีทนายคนอื่นอีก
มี ไม่ต้องห่วงบอกได้ไงเยอะแยะ
ชื่อดังเลยไหมคะ
อันนี้เหรอ ไม่ดังในสายตาผมหรอกแต่เป็น ทนายของรัฐมนตรีชื่อดัง เออเอางี้ว่า ส่งมาช่วยโดยเฉพาะ
เขาเขาเป็นทนายรัฐมนตรีแสดงว่าเขาต้องเก่งระดับนึงเลย
เก่งวิ่งวิ่งแข่ง <laughs> เก่งวิ่งแข่ง เนาะผมไม่ได้ว่าเขา ไอ้รับสินบนอะไรนะแต่เขาเป็นคนที่เก่งวิ่งอ่ะแกชอบวิ่ง
อ๋อ
ร้อยเมตรคนเนี้ยเก่ง
อือฮึ
เนาะ
นอกจากเรื่องราวเหล่านี้ยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะที่จะ
ก็สแกนน้ำเสร็จแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยววันเราพิจารณากลับมาก็ได้ทุกคนได้เห็น
ค่ะ
ทีนี้จะบอกได้เลยว่าแตงโมตกจริงไม่จริงอะไรทุกอย่างจะบอกหมด
มันจะบอกได้ละเอียดขนาดนั้นเลย
บอกบอกได้ผมผมมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวดูหลังไมค์ <laughs> ดูหลังไมค์มีตัวอย่างให้ดู
อุ้ย ค่ะแล้วอย่างอื่นล่ะมีอะไรอีกไหมคะไม่
ก็มีนะเขาทำกันแบ่งหลายหลายฝ่ายแบ่งกันอยู่
ค่ะเห็นคุณหมอธวัชชัยบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดจะมีความชัดเจนทำไมต้องเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
ตอนนี้มันชัดเจนไปเกือบหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ไอ้พยานกลับใจอ่ะ มันจะเป็นตัวแปร
ตอนนี้พยานกลับใจ มีคนยังยังมีคนเดียวเหมือนเดิมไหม
หลายคนตอนนี้หลายคน ตอนนี้เริ่มมา กลับใจหมดแล้วเริ่มทยอยกลับใจแล้ว
พยานเนี่ยคือรับรู้เหตุการณ์หรือว่ารู้หลังจากเกิดเหตุแล้วมีการให้คำตอบ
พยานถูกจ้างก็มี พยานถูกว่าจ้างก็มี พยานรู้เห็นเหตุการณ์ก็มี เห็นไหม
อื
อ่าอย่างนี้ว่ามีหลายมีหลายมีหลายพยาน
ม ซึ่งเขากลัวใช่ไหมเขาเลย
ต้องกลัวดิคนพวกนี้ไม่ธรรมดา เออพวกนี้มันธรรมดาที่ไหนอ่ะ มันไม่เคยกลัวใครหรอก นะ
อืม
โดยเฉพาะตาเหลือกเนี่ยมันบอกแล้วไงว่าอัจฉริยะ รู้ไหมว่าเล่นกับใครนะเห็นไหมแสดงว่าเขาต้องมีของดีเนาะเขามีทั้งวิทิตเป็นที่ปรึกษาเขามีทั้งอาวิชัยเป็นที่ปรึกษา
อืม
เขามีโอ้ยหลายคนที่ปรึกษาก็เยอะ ถึงบอกว่าเดี๋ยวมีการเปิดแตงโมมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ฮือฮาเอง แล้วก็ให้พิจารณากันเองว่า ทำไมสามปีที่ผ่านมามันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงได้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้
อืม
อืม
เหมือนดรปิงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศถ้าเกิดเขาไม่ติดอะไรเขาจะบินมาแถลงข่าวเลย
อันดับแปดของโลก
อันดับแปดของโลก
ใช่ที่เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยา จะบินมาเมืองไทยเพื่อมาสอบ มาสอบใครบางคน แล้วก็จะมาร่วมมือกับ ดี เอส ไอ
โอ้โห
อืมเอาผมบอกให้ฟังแค่นั้นพอ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นที่ทั่วโลกให้ความสนใจมากเลยเนาะ
คือ คนนี้เป็น อันดับแปดของโลกเกี่ยวด้านอาชญาวิทยาที่มีคนยอมรับทั่วโลก
อืม
อ่าเป็นผู้หญิง
แต่เขาสื่อสารภาษาไทยได้ไหมคะหรือ
เอาเขา เอามาเอาว่าต้องมานี่คือต้อง มีลายเซ็นมีหมดทุกอย่าง นะ ผมบอกว่าคนบนเรือหนาวขี้อ่ะ นะตอนนี้เริ่มหน้าร้อนแล้วนะ สงสัยต้องไป <laughs> เอาน้ำแข็งประคบอ่ะ
แต่ว่าเขาก็ยังดูเนี่ยล่าสุดเขาก็ยังดูมั่นอกมั่นใจถ่าย
จะ
story ถ่ายอะไรบอกยังอยู่ดีนะไม่เป็นไร
เขาเรียกอะไรไหมขุดบ่อล่อปลาก็อย่างเงี้ย มันก็ออกมาเรื่อยๆแล้วกัน
อืม
บางคนเนี่ยอยู่มีเงินโผล่มาจำนวนมากก็มีเนาะ อยู่ๆก็มีเงินรวยมาผิดปกติอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวก็รู้
เออเรามีอำนาจในการตรวจเส้นทางทางการเงินของคนบนเรือด้วย
ดี เอสไอดีเอสไอ ดี เอส ไอ ไม่ใช่ผม
คือสามารถตรวจสอบได้เลย
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
อ๋อ
ไม่ต้องดีใจนะว่าเอ้ยใครตรวจเส้นเงินไม่ได้ นะ มึงไปทำอะไรเขารู้หมดแหละ